ชื่อยิชนาเพื่อนกลางครับตุนตางครับนครสวรรค์ครับถนัดลุกทุ่งด้วยสตริงด้วยครับโอกาสของการประกวดลุกทุ่งเนี่ยนะครับก็คือไม่ค่อยได้สะสมประสบการณ์ตรงนี้มาก็เลยคิดว่าเอาไว้ก่อนแต่ว่าสตริงเราลองมาประจาอยู่แล้วครับอยากลองเอามาใช้บ้างครับปี่ที่แล้วมาแล้วครับรอบหนึ่งครับรอบไม่ผ่านรอบแรกมาครับเสียใจนิดนึงเพราะว่าผมมาไกลครับเพราะว่า ทางบ้านก็ไม่ใช่มีฐานะดีอะไรแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องขอบคุณมากที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมากครับท่านคอยให้กําลังใจเสมอครับก็ครั้งงที่แล้วไม่เป็นไรปล่อยมันไปแต่ว่าท้งนี้ทําให้ดีที่สุดเห็นคนอื่นเขาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ติดเต้นนิดนึงครับแนะนเตัวเองเลยค่ะครับผมชื่อยุทธนาเบื้องกลางครับชื่อเล่นตุ้มตามครับผมอยากร้องเพลงอะไรให้เราฟังครับวันนี้ร้องเพลงฤดูอกหักครับ พร้อมแล้วเชิญเลยต้องติดอยู่ในฤด,ดูอ,อกหงตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวร้ายต้องอยู่ทามกลางสายลมของความเหงาใจและเปียกปอนไปทั้งใจด้วยหยดน้ำตาขบับ แค่นี้ก็สดชื่นละ <โฮ S 1> จริงบองตรงพี่ <anha? S 2> <c oughs> เต้นมีปะ่ะเร็วๆเพลงเร็วๆเ,วเวต้นไม่ค่อยเป็นครับไม่ได้ทำไมล่ะเอาเดี๋ยวอที่จะเป็นแดนซ์ไงใช่ไหมสงสารน้องเขาก็เดี๋ยวไปฝึกเอาจะทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไวไว้ไว้ พอได้ยังไงอ้ยพี่มาไม่เคยร้องเพลงพี่มาลำเอียงตุ้มตามก็เป็นคนที่นะคุยเคยแล้วดูมีเสน่ห์ดีแล้วก็ดูดีอ่ะดูดีดูดีถ้าเกิดถามเสียงนะครับตุ้มตามก็เป็นคนมีน้ำเสียงที่เพราะใช้ได้แล้วก็ไอเต้นเนี่ยอยากดูนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปจะเดี๋ยวมนต้องไปเจอหลายเพลงที่ต้องเต้นกับหลายๆคนมันก็จะได้พร้อมจะฝึกครับพร้อมจะฝึกเลยครับถ้าพี่ไม่ให้อ่ะตุ้มตามจะเสียใจไหมครับ ก็ลองดูสิก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่ว่า,วาคือที่ผมมาครั้งนี้ผมไม่ได้ไม่ได้หวังที่จะมาเพื่อที่จะอยากโดง่งอยากดังอะไรเพื่อที่จะมีชื่อเสียงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทําคือผมอยากให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้แล้วก็คือคุณแม่ผมป่วยครับ <laughs> มันหนักครับแม่ป่วยด้วยพ่อก็คือพ่อเคยหกลม้มสมองกระเทือนแล้วก็ ก็คือไม่เขาแบบบางทีก็ลุงหลงลืมๆมครับก็ช่วยแม่ได้ไม่เต็มที่อืก็เลยอยากให้แบบว่าไอ้วันเนี้ยคือมันเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะทําให้แม่ได้ครับคิดว่านี่เป็นทางที่จะ่บบได้จริงๆแล้วเราจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้แม่ถึงจุดที่จะผมก็ผมยินดีทําทุกอย่างครับเพื่อเพื่อให้แม่ดีขึ้นเพื่อให้ทางบ้านดีขึ้นครับอยากได้แม่ยกมาเอาเช็คไปี่เ็ษ ไม้ต่อกันได้นะโอเคครับที่สาหรับมาตรฐานที่จะไปสู่เดะสตาในตัวพี่พี่ยินดีให้ตุ้มตามไปนะครับตั้งแต่ตุ้มตามเดินเข้ามาเนี่ยพี่ยินดีเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่ดูอะไรบ้างเลยเหรอแต่มันต้องชมตุ้มตามว่า ตุ่มตามแม่เป็นคนที่มีม,มีมีเสียงร้องที่มีเสน่ห์ดึทางหลองพอ่อเดินมาหาสำคัญถึงคุณจะเป็นคนหน้าตาหล่อชวนให้ผมหมั่นไส้ก็ตาม,มแต่ผมไม่เคยเอามาตัดสินเรื่องความสามารถผมชอบคุณครับขอบคุณครับยินดีด้วยคุณได้ไปต่อ <laughs> <c oughs> เป็นยังไงบ้างก็ได้ไปต่อครับ <c oughs> เป็นยังไงบ้าง <c oughs> ตอนนี้ดีใจครับ <c oughs> อยากบอกกับพ่อไหมพ่อครับพ่อผมคิดได้แล้วครับ ผมกอีสาครับแม่แม่ผมมาขอตรงนี้แล้วครับแต่พาเราเหตุใดล้วครับในระดับหนึ่งครับให้พ่อแม่คอยเสียต่อไปนะครับขอบคุณครับดีใคทร่ผมครับหลวงตาลงยิ่งรู้สิพ่อแม่ทั้งสองคนเลยครับทำค้าขายครับขายย่ำขายแหนมแหนมตุ้มมะครับ ขายขายที่ตลาดแล้วก็แคบหมูครับแต่ว่ารายได้ก็ยังไม่พอกับการที่เอามาส่งพี่ชายหรือว่าส่งโมเรียน,นครับก็คือก็ต้องมีการหยิบยืมบ้างนะคละลวับคุณแม่ก็ป่วยอยู่ครับเป็นซีดในเต้านมแล้วก็เป็นเป็นกระดูกสลังเคลื่อนนะครับแล้วก็มีเนื้องอกในบโลรูครับพ่อ,อบอกว่าเหนื่อยนะครับแต่ว่าเขาไม่เคยบ่นว่าท้อเรื่องเรืออะไรไม่มีครับมีแต่ บอกว่าเนี่ยทุกส่ทุกอย่างที่พ่อแม่ทำพ่อแม่ไม่ทํำให้ตัวเองนะลูกให้ให้ลูกนะก็อยากจะรักษาก่อนรักษากพ่อแม่ก่อนแล้วก็ให้มีที่อยู่มีบ้านอ,อะไรที่มันดีกว่าน,นี้ทุกเวลาที่เราห่างกันแสนไกลยังมีอีกคำ เ oh, มีความหวังว่าคือเราสักซ้อมก็ค่อนข้างนานครับแล้วก็ติดตามดูจะตามมาผมว่าเป็นโอกาสมากกว่าผมอยากได้โอกาสที่จะทํางานได้ทําสิ่งที่ผมหลักด้วยผมมีโอกาสได้ร้องเพลงผมไม่รู้ว่ามันจะได้เงินได้อะไรมากมายแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคืออย่างน้อยมีงานทําผมก็น่าจะมีรายได้เข้ามาเมื่อได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วผมก็จะทําเต็มที่ครับ มาเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วก็ตั้งใจจะทํากันเต็มที่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยแล้วก็เป็นหน้าที่ผมนะครับที่จะมาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าใครจะได้ไปต่อและคนสุดท้ายที่จะได้ไปต่อ B2494 คุณตูงตามยุทธนาเปื้องกลางขอแสดงควาดีกับตัวแทนภาคกลางทุกทๆคนครับโล่งครับดน,นมากครับ่าคงไม่มีชื่อตัวเองแล้วแม่ครับ ผมมาถึงตรงนี้แล้วค็นได้แล้วจากที่ทุกอย่างที่บอกว่าเคยเป็นคนรอแหละที่พ่อเคยบอกว่าผมผมเพิ่งเหจีเห็นอย่างบรสําเร็จตอนนี้ผมที่สื่อในฟอเ์ิ่งแล้วครับผมคิดได้แล้วครับและนี่คือโฉมหน้าตัวแทนทั้ง8ดคนจากภาคกลาง